With Love เด้งแจ้งเตือนใน YouTube กดเข้าเลย แล้วทุกคนแบบเป็นยังไงบ้าง เอาเพลง เอาเพลงก่อน เดี๋ยวเราถามกันไปทีละสเต็ป เอาเรื่องเพลงก่อนทุกคนฟังเพลงแล้วแบบ ชอบไหมครับ มันสั้นไปไหมหรือว่าอะไร แต่ผมรู้สึกว่า คือเหมือน ตอนเนี้ยทุกคนก็ เหมือนจะชอบฟังเพลงอะไรที่มันแบบ กระชับกระชับสั้นๆอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบ คิดว่าประมาณนี้น่าจะ น่าจะโอเค เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรที่อยากจะอธิบายเพิ่มในเพลงแล้ว ผมรู้สึกว่า เออ ผมเขียนไปครบแล้ว คือเหมือนผมเขียนนิยาย แต่มาออกมาในรูปแบบเพลง แล้วผมก็รู้สึกว่าผม ผมแต่งมันจบจนครบแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว ก็เลยเพลงมันก็เลยมีแค่สองนาทีกว่าๆใช่ไหมวัยรุ่น Gen Z เขาไม่อยากฟังเพลงยาวๆกันหรอกมั้ง <laughs> ไม่รู้ ชอบเพลงมาก ขอบคุณมากครับ หน้าตาคุ้นๆ อ้าว นี่มันพระเอก เอ็ม วี แปดสิบล้านวิวหรือเปล่าครับเนี่ย จัดคอนเดี่ยวเลยเพลงเยอะแล้วนี่ ก็มีงานอยู่เป็นเดือนหนึ่งก็มีอยู่บ้าง เมื่อกี้เปิดเพลงตัวเองแล้วโดนยิงไลฟ์ครับ คือระบบลิขสิทธิ์ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับผม เปิดเพลงตัวเอง โอ้ นะครับ งงมาก ไลฟ์โดนยิงครับ ไลฟ์โดนยิง ก็เขาปกป้องลิขสิทธิ์เราดีนะครับ ดีครับ ดีครับ เออ เพลงตัวเองก็เขาไม่เว้นหรอกครับ เขาไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใครไง เขาแบบ เอ้ย ไอ้หมอนี่เปิดเพลง PONCHET โดนยิง ขอบคุณที่ชวนจังมาเล่น เอ็ม วี นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ผมก็ขอบคุณจังเหมือนกันที่มาเล่น เอ็ม วี ให้ผมนะครับ โดนลิขสิทธิ์เพลงตัวเองถูกถูกถูก เอ็ม วี เพลง เหมือนเหรอครับ เอาจริง มันมีคนพูดเยอะมาก ผมขอแบบถามทีละข้อเลยดีกว่า เหมือนตรงไหน คือน้องจังเขานี่ คาง จอลายอะไร คือเขาคมกริบมากครับผม ของผมนี่คือแบบมีแต่แก้มอะ มีไลฟ์ไหนไม่ปิวว่าเพลงตัวเองไหม ไม่ ไม่รู้เลย จริงๆ จริงๆแล้วแบบ อยู่ยากกันนะตอนเนี้ย พี่จะมีคอนที่เชียงรายอีกไหม ตอนนี้ยังไม่มีครับ แต่ก็อยากกลับบ้านไปเล่นอยู่นะครับ ทรงผมอย่างแรกน้องจังเขาผมตรง เนี่ยคุณผิดละ ข้อแรกคุณก็ผิดละ โครงหน้าใช่เลย ผมอ้วน ลองได้แล้วเพลงใหม่ โอปอมาไลฟ์ด้วยกันไหม ถ้าไม่ไม่มาไม่เป็นไรไม่มาก็อยู่ในนั้นแหละ สรุปเพลงใหม่ทุกคนโอเคเนาะชอบไหมถูกใจไหม โอเค ถ้าทุกคนถูกใจผมจะไปถามเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง เอ็ม วี นั่นเอง ข้างหลังตอนมองคล้ายๆอ่าโอเค ก็คือ เอ็ม วี นี้ผม เอ็ม วี นี้ผมใช้ หน้าที่การงานในทางที่ <laughs> ในทางที่ อืม ดีครับผมก็ แต่เป็นปลายเปิดนะอย่างอย่างที่ย้ำไว้นะครับผม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปให้ทุกคนไปเดากันเองว่าแล้วตอนแรกเนี่ย พระเอกเขาสบตาใครนะครับผม เป็นปริศนา เป็นปริศนาของโลกใบนี้ที่เราจะต้องค้นหาคำตอบ โยฮันอยู่ไหมเนี่ยคือตอนนี้มีแต่โอปอ ชอบมากหูติดหู จริงเหรอ เอ็ม วี ผมเคอะเขินอะ เราทำมาเพื่อการนั้นครับ ถ้าคุณเขินแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว เหมือนฝันมาก เอ็ม วี ทิ้งปริศนาธรรมอืมคุณจะต้องไปค้นหาคำตอบนะผมว่า มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นนะผม เรื่องราวมันเป็นอย่างไร เอ็ม วี ต้องวิเคราะห์ตลอดผมชอบไงผมเอาจริงผมชอบอ่านคอมเมนต์นะจริงๆอ่ะถ้าทุกคนไม่เม้นต์อย่างเนี้ยทุกคนไปเม้นต์ใต้เพลงก็ได้ว่าแบบเออสรุปแล้วแบบสายตาตอนแรกมันยังไงคือเอาจริงตอนนี้ผมเสียเวลากับการอ่านทวิตมากคือจริงๆที่มาไลฟ์สายจริงๆต้องไลฟ์สองทุ่มแต่แบบ ผมนั่งไถอ่านทวิตแล้วก็นั่งดูเขาวิเคราะห์กันว่าแบบ เออมันเป็นยังไงยังไงคือผมลืมเลยว่าผมต้องไปอาบน้ำเมื่อกี้ผมก็วิ่งไปอาบน้ำมาสวอย่อมาจากอะไรเอาจริงๆผมคิดว่า มันไม่ได้มี Easter egg อะไรเลยครับมันก็แค่เสื้อนักเรียนที่ <laughs> ที่เขาพยายามหามาที่ตัวย่อตรงกันมันจะได้แบบ continue แบบว่าทุกคนใส่เสื้อตัวย่อเดียวกันอะไรอย่างนี้ ครับ แต่มันอาจจะไปตรงกับโรงเรียนในชีวิตจริง โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งอันนั้นขอให้แยกกันนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ หนูรอท่าเต้นใน TikTok แล้วแล้วน้องจะเต้นไหม ในเมื่อหนุ่มๆเขาไม่มาผมขอไลฟ์กับน้องสาวดีกว่า เรียก ไว้ไปลองด้วยใช่คุณรอมาร้องเพื่อนกี่โมงดังๆพร้อมกันนะครับที่ ใดสักที่หนึ่งเออไว้เจอกัน นะครับผม อยากเจอเหมือนกันโอเค